ระบบดูได้เลยไหม ถามระบบแล้วนะครับระบบพร้อมก็แชร์ ระบบพร้อมก็แชร์เดี๋ยวจะเปิดเพลงใหม่ ของตุ้ยเคสให้ฟังเพิ่งมิกมาใหม่สุดอีก ล่าสุดเลยนะ นะ เสียงใครคะทนมากเลยนั่นล่ะ โอเคไหมคะ กด ที เค สอง นะ อืม กด ที เค สอง คุณได้ฟังเพลงตุ้ยเคส เด็กๆฟังไว้นะคะเราจะไม่จำ เราต้องไม่ เป็นน้ำเต็มแก้ว อ่า ให้เป็นน้ำเต็มแก้วก็แล้วแต่ อืมบอกได้สอนได้ข่อยปั้น บอกว่าได้สอนว่าได้ข่อยก็บ่เงือดเพราะข่อยกับลังคือกัน ข่อยก็รวยคือกันเนี่ยข่อยบ่ได้รวยธรรมดา อืม แม่นว่า ฉะนั้นสบายใจได้ บอกได้ฟังได้บอกได้สอนได้มาอยู่น้ำกันบอกว่าได้สอนว่าได้ไปตายทั้งไหนก็ไปผมปั่นมาหลายคนแล้ว อ่า ปั่นมาหลายคนแล้ว ดังก็ตุ้ยเคสกับปั่นมาแล้ว อ่า นะครับฉะนั้น ต้องบอกต้องสอนได้ทุกคนแหละนักร้องในค่ายให้ต้องคำ นักร้องทุกค่ายนะ ถ้าบอกว่าได้สอนว่าได้โปรดิวเซอร์ผู้กำกับก็สิสอนได้อย่างเนาะก็สิบอกกันอย่างเนาะ ก็เหมือนกันนะทุกคน บอกได้สอนได้ บอกได้สอนได้ บอกให้ตื่นก็ตื่น บอกให้ลุกก็ลุก บอกให้ไปก็ไปพอมาบอกมากแล้วมาเถียง อ่าเก่งผู้เดียวเก่งกว่า หัวงอก หัวดำออกหัวงอกเลี้ยง อ่าหัวงอกบอกแล้ว ก็ต้องฟังนะ เรื่องเรื่องไม่มีอย่างดอก คือ อยากให้ทุกคนน่ะเข้าใจการทำงาน ทุกคนเก่าไหม สอนได้หมด
เป็นหยัง
แต่ถ้าเก่งแล้วเราก็ไม่สอน
นางหัวใจอ้ายสั่น
อืม ไม้อ่อนดัดง่ายไม้แก่ดัดยาก ไม่สอน เสียเวลา
หรือเป็นสวรรค์สั่ง
ตุ้ยเคสมาแล้ว เพลงนี้ใหม่ล่าสุดครับตุ้ยเคสแชร์กันไป อยากซื้อบัตรกด ที เค สอง
บ่ฮู้เป็นหยังเห็นหน้านางหัวใจอ้ายสั่น
บ่ฮู้คือกัน หรือเป็นสวรรค์สั่งมา
อ้ายเก็บใจไว้ บ่เคยฮักไผดอกนา
บ่เชื่ออ้ายว่าย้านตัวให้น้องฮ้องไห้
อ้ายเว้าจากใจ น้องงามดังนางในฝัน
อย่ามาเว้าหวานย้านฮักแล้วอ้ายเปลี่ยนใจ
อ้ายให้สัญญา สิฮักเจ้าฮอดเมื่อตาย
จำคำอ้ายไว้ ฟ้าดินให้เป็นพยาน
ฮักอ้ายบ่น้อง
น้องตอบบ่ได้ ขอเวลาใจ ให้เฮียนหูซึ่งกันและกัน
สิรอวันนั้นวันฮักสองเฮาสุขสันต์
กี่ปีกี่วัน น้องนั้นบ่มีเปลี่ยนใจ
หัวใจมีแหงสู้ต่อไปบ่มีไว้วัน
เพื่อหังเฮานั้น น้องนี้ขอเป็นแห่งใจ
วันใดอ้ายท้อขอยิ้มหวานหวานได้ไหม
น้องขอส่งใจ ให้อ้ายได้ทุกเวลา
ฮักอ้ายบ่น้อง
น้องตอบบ่ได้ ขอเวลาใจ ให้เฮียนหูซึ่งกันและกัน
สิรอวันนั้นวันฮักสองเฮาสุขสันต์
กี่ปีกี่วัน น้องนั้นบ่มีเปลี่ยนใจ
หัวใจมีแหงสู้ต่อไปบ่มีไว้วัน
เพื่อหังเฮานั้น น้องนี้ขอเป็นแห่งใจ
วันใดอ้ายท้อขอยิ้มหวานหวานได้ไหม
น้องขอส่งใจ ให้อ้ายได้ทุกเวลา
ใหม่ล่าสุด ของน้องดาวตอนเย็นนะฮะของน้องดาว คนมิกปวดหู คนมิกผมก็จักชัยก็ปวดหูเหมือนกัน มันต้องตั้งทีละคนนะ ล้างหูนิดนึงฮะออกมาเที่ยวห้างแฟชั่นแป๊บหนึ่ง นะมาเดินกินสเวนเซ่นแป๊บหนึ่ง เบื่ออาหารที่บ้าน ออกมาใช้เงินบ้างหาแต่เงินไม่ได้ใช้เงิน หาแต่เงินไม่ใช้ชาตินี้จะไปใช้ชาติไหนล่ะ ก็ต้องใช้ชาตินี้
บ่ฮู้เป็นหยัง
ใช้ให้หมดในชาตินี้ด้วย
เห็น
ไม่ต้องเอาไปไว้ชาติหน้า
หน้านางหัวใจอ้าย
เพราะว่าไม่รู้ว่าลูกเต้าจะเผาให้ไหม
สั่น
เผาให้ก็
บ่ฮู้คือกัน
ไม่ได้ มันน่าจะมีแอปเอาไว้ไปใช้ชาติหน้านะ
หรือเป็นสวรรค์สั่งมา
ฉะนั้นเราหาในชาตินี้ ใช้ให้หมดในชาตินี้ไปเลย
อ้ายเก็บใจไว้
นะไม่ต้องประหยัดอะไรหรอก ประหยัดไว้ตอนตายก็ไปไม่ได้ ใช้ให้หมด ชีวิตเราใช้ซะ ใช้ซะใช้ไป เนาะ
บ่ฮู้เป็นหยังเห็นหน้านางหัวใจอ้ายสั่น
บ่ฮู้คือกัน หรือเป็นสวรรค์สั่งมา
อ้ายเก็บใจไว้ บ่เคยฮักไผดอกนา
บ่เชื่ออ้ายว่าย้านตัวให้น้องฮ้องไห้
อ้ายเว้าจากใจ น้องงามดังนางในฝัน
อย่ามาเว้าหวานย้านฮักแล้วอ้ายเปลี่ยนใจ
อ้ายให้สัญญา สิฮักเจ้าฮอดเมื่อตาย
จำคำอ้ายไว้ ฟ้าดินให้เป็นพยาน
ฮักอ้ายบ่น้อง
น้องตอบบ่ได้ ขอเวลาใจ ให้เฮียนหูซึ่งกันและกัน
สิรอวันนั้นวันฮักสองเฮาสุขสันต์
กี่ปีกี่วัน น้องนั้นบ่มีเปลี่ยนใจ
หัวใจมีแหงสู้ต่อไปบ่มีไหว วัน
เพื่อหังเฮานั้น น้องนี้ขอเป็นแห่งใจ
วันใดอ้ายท้อขอยิ้มหวานหวานได้ไหม
น้องขอส่งใจ ให้อ้ายได้ทุกเวลา
ฮักอ้ายบ่น้อง
น้องตอบบ่ได้ ขอเวลาใจ ให้เฮียนหูซึ่งกันและกัน
สิรอวันนั้นวันฮักสองเฮาสุขสันต์
กี่ปีกี่วัน น้องนั้นบ่มีเปลี่ยนใจ
หัวใจมีแหงสู้ต่อไปบ่มีไหว วัน
เพื่อหังเฮานั้น น้องนี้ขอเป็นแห่งใจ
วันใดอ้ายท้อขอยิ้มหวานหวานได้ไหม
น้องขอส่งใจ ให้อ้ายได้ทุกเวลา
เอา สะออนเสียงบอหรือว่าทุเรศเสียง ถ้าสะออนเสียงตุ้ยเคส สั่งซื้อตั๋วมากด Tk สอง สะออนเสียงนะครับกด Tk สองมา ถ้าสะออนเสียงตุ้ยเคส ซื้อบัตรจองตั๋วได้ยังจ๊ะ Tk สองระบบดึงเลย นะฮะแต่ถ้าชอบ Tk นะครับ TD นะ เอาอย่างเงี้ย เพลงจะได้ฟังทุกคนนะถ่าย เอ็ม วี ให้ cover ก่อนตอนแรกดูพฤติกรรมนิสัยและสันดานก่อนนะ เราจะดูนิสัยและสันดานกันไปเรื่อยๆก่อนนะฮะตอนนี้ยังไม่ทุ่มเทอะไรมากมายนะ ต้องดูนิสัยและสันดานไปเรื่อยๆก่อน
บ่ฮู้เป็นหยังเห็นหน้านางหัวใจอ้ายสั่น
บ่ฮู้คือกัน หรือเป็นสวรรค์สั่งมา
อ้ายเก็บใจไว้ บ่เคยฮักไผดอกนา
บ่เชื่ออ้ายว่าย้านตัวให้น้องฮ้องไห้
อ้ายเว้าจากใจ น้องงามดังนาง